วิถีอีสานพี่น้อง มันสิมาเอาบัว นะครับเอาบัวไปตำ เอาไปแกงพี่น้อง เอาบัวไปตำเอาบัวไปแกง เนาะเกิดพอสมัยก่อนสมัยเก่าตั้งแต่ ไปถอดเทียนพี่น้องเอ้ยตำสายบัว จะได้จังแซ่บกัดกระดอกกระเด็ดนะครับผม บัวแดงพี่น้องบัวแดง อ่าบัวแดง นี่ครับผม เมื่อลักษณะการ ลงน้ำนะครับพี่น้องพี่น้องต้องนะครับหนึ่งนะครับ ต้องมั่นใจ ว่าตัวเองสามารถลงเอาได้ ขี่ยางรถหรือว่าสิ่งที่ทำให้เฮาร่อยน้ำได้พี่น้องจังลงสองถ้าคนที่เป็น โรคร่มชัก หรือว่า โรคบ้าหมูพี่น้องอย่าลงนะครับ ข้อสำคัญนะพี่น้อง จะอะไรก็ตามแต่นะครับอย่ามาคนเดียว ให้มานำกันอย่างน้อยสองคนพี่น้อง อ่าอย่ามาคนเดียว
เดี๋ยวผู้หญิงมานำ
อย่าเอาผู้หญิงมาด้วย
เอาแต่ผู้ชายมา
เอาแต่ผู้ชายมานะพี่น้อง เป็นอย่างจังบ่บ่อยเอามายิงมาเพราะว่าไปยิงเนาะลังเทียกับบ่กล้าลงไปซอยเด้หันบัวหัน หันปิงกัดพี่น้องก็มีแต่สิเลียนหนี หันบ่ซ่ายจังผมนี่ก็ บ่เลียนหนีดอก พี่น้อง แต่ว่าก็สิมึงซะก่อนแหละว่า ว่าปิงตัวใหญ่บ่ นี่ครับพี่น้อง ไปลงเอาบัวแดงปลาดำ ลงเอาบัวแดงพี่น้องเอาไปแจงเนาะเอาไปแจง ให้พี่ให้น้องกิน ต้อนรับ พี่น้องสีมาทอด กฐินนะครับพี่น้องทอดทอดมหากฐินที่ บ้านโนนพยอมที่วัดทุ่งรำธารพี่น้องวันที่สี่ พ่อยอสองห้าหกหก หลายคนก็บอกโอ้ยแจงบัวบ่เสียดอกพี่น้องพี่น้อง แจงส้มสายบัว นะครับผมพี่น้อง แซ่บ ผมซื้อมาจากตลาด พี่น้องเอ้ย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจเนาะ ผมซื้อมายี่สิบบาทได้สามอันพี่น้องเพิ่นก็ขดเนาะเพิ่นก็ม้วนม้วนเพิ่นก็ว่าเป็นหลายพี่น้องมาเคยออกมีสาม สามสายยี่สิบบาท <laughs> เกือบสายแล้วหกบาทกว่าพี่น้อง เออแจงส้มสายบัวเนาะ นี่ครับพี่น้องภาพบรรยากาศ มาเอาในสระในบ่อ เอาไปแจงจะเป็นแจงส้มสายบัวจะเป็นตำสายบัวก็แล้วแต่พี่น้อง นะครับ แซ่บเบิดพี่น้องวัดตา ใส่ผงนัวนำเด้อมันจังแซ่บ นี่ครับผม ภาพบรรยากาศโอ้โห ว่าเอาบะหมี่ไปรสสุกหนึ่งบ่ปะ
นะ
เอาบะหมี่ไปได้น้อยเด่น
เอาโอ้หลายแล้ว
เห็นบ่
เอาไปย่างหลายได้เด่น
เออนี่แหละพี่น้องแกงส้มสายบัว เป็นว่าเป็นอาหารบ้านเฮานะครับผม
คือดอกมูเล็กๆมูงามๆ
นี่ครับพี่น้องครับผม สายบัวกับแกงส้มสายบัว อ่า
มันคือเป็นเดียดๆขาวะ
นี่มาต่อเด็ดๆครับพี่น้อง
อ่ะ
แกงส้มสายบัวพี่น้อง ได้มาแล้วหนึ่งมัดพี่น้อง เอาจากสามมัดกับพ่อมั้ง
เอาแต่เอาเบิดนี่แล้ว
มัดนี้แล้ว
ภาษานี่แหละอันพ่อกับพ่อพ่อพ่อกับ
มา
ถ้าว่าพ่อพ่อก็ก็จะ หาไม่ก็ได้รับผิดชอบเขาหรอก
อ่า
สายหนองอังแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
สาข่อยก็มีแน่จะจะได้ประมาณ
เดี๋ยวนะครับแกงส้มสายบัวเนี่ยบ่เป็นของ ขี้ไล่พี่น้อง หนึ่งหลักก็จะได้แจงต้องลงเอา เสียงกับปิงกัด
แน่ จะบอกเรื่องจริงไหมล่ะ
<laughs> เพื่อว่าลงน้ำจะถามหาปิงพี่น้อง
อืม
อันปลาดำเป็นผู้ลงผมเป็นผู้อยืนโคก อันผมยันปริงพี่น้องผมมากล้าลง นะครับผมยันปริงพี่น้อง
ผู้ยืนเทิงให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจ พี่น้องเนาะ นี่นะครับผม นี่นะสายบัวบัวแดงอ่า เพิ่นว่าบัวแดง
บัวแดงแสดงใจ
บัวแดงแสดงใจพี่น้องถ้าเป็นบัวโป้ง ต้อง มาถิ่นอุบล เป็นว่าของ คุณสายันสัญญา
ไปเบิ่งนี่
แม่นอยู่
นี่
มัดที่สองขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องโอ้โห
หัวบับไปเลย ให้จะมีสติอยู่
ม้วนที่
เอ้า
ที่ที่ที่สี่ขึ้นมาแล้ว โอ้โห
มัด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 
โอ้โหพี่น้องครับผม นี่แหละของเสียบอีสาน แกงส้มสายบัวตำสายบัว อร่อยอีหลีเด้อ นะครับผม วิถีชีวิตได้ไปแล้วก็เอาขึ้นรถพี่น้องเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ แกงส้มสายบัวตำสายบัว พี่น้อง เสียบหลาย แกงใส่ปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปแกงใส่ปลาเข็ง มันกินบ่ได้พี่น้องมันกลางหลาย แกงส้มสายบัวใส่ปลาทูก็ได้พี่น้องเอาตั้งแต่เนื้อมันแกง อย่าไปเอาทั้งก้างใส่นะครับ ดีที่สุดแน่นอนคือแกงส้มสายบัวใส่ปลากระป๋อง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  โอเคนะครับผม ขอบคุณปลาดำหลายๆเด้อที่เอาสายบัวให้ <laughs> เอา ได้แล้วกับปอยพี่น้องโอเคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับพี่น้อง